ปัญหามดขึ้นบ้านโคตรจะน่ารำคาญ แก้ยังไงก็ไม่เคยหายสักที ขนาดรูปลั๊กไฟมันยังขึ้น นับประสาอะไรกับมุมบ้าน แค่มันมีรูเล็กๆนิดเดียวมันยังขึ้นได้เลย หลายคนคงต้องเคยใช้ยาฉีดมดแน่ๆ พอฉีดปุ๊บมันก็ตายปั๊บจริงๆ แต่มันก็ตายแค่นั้นน่ะ พอผ่านไปสักแป๊บนึงมันก็ขึ้นใหม่ ทำอะไรหกหน่อยไม่ได้เลย ใครที่เคยเจอแบบนี้ต้องปวดหัวแน่ๆ แต่เดี๋ยวนี้มันมีเจลล่อมดครับ ล่อมดให้มากินเจลของเรา แล้วมันจะเอาเจลของเราไปป้อนนางพญาของมัน ทำให้นางพญามันตาย นางพญาของมันก็จะออกไข่ไม่ได้ แบบนี้มันก็จะตายยกรังไปเลย มันคือการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ แล้วมันจะเป็นแบบที่บอกจริงไหม ต้องลองพิสูจน์ดูครับ ผมจะลองหยดเจลล่อไว้ แล้วเรามาดูกันว่ามดมันจะมากินหรือเปล่า พอผ่านได้ไปสักพัก มดมันก็ทยอยมากินเจลของเรา แล้วทีนี้ผมจะเอาแก้วมาครอบมัน ไม่ให้มดมันไปไหนได้ รอดูซิว่าพอมดมันกินเจลไปแล้วมันจะตายจริงไหม เริ่มจับเวลาที่5โมง18ครับ รอดูกันต่อไปว่ามันใช้เวลากี่นาทีมันถึงจะตาย ตอนนี้6โมง4นาทีแล้วครับ ผ่านมาเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง มดมันเริ่มทยอยตายกันไปบ้างแล้ว และสุดท้ายที่6โมง22นาที หรือประมาณ 1 ชั่วโมง มดที่ถูกครอบแก้วไว้ มันตายเกือบหมดเลย นั่นแสดงว่าเจลล่อนี้ใช้งานได้จริง โดยเราจะมีเวลาให้มัน 1 ชั่วโมง ให้มันเดินเอาเจลล่อนี้ไปป้อนนางพญาของมัน และทีนี้มันจะตายยกรัง ไม่มีปัญหามดกวนใจของเราอีกต่อไปครับ ส่วนวิธีการใช้งานสามารถใช้งานได้ง่ายมาก แค่หมุนให้เดือยล็อกมันอยู่ตรงร่องครับ แต่ถ้าเราหมุนเข้าไปแบบนี้ มันจะเป็นการล็อกไม่ให้เรากดได้ครับ จากนั้นก็แค่เปิดฝาและดึงจุกซิลิโคนออก แล้วเราก็ทำการกดไปให้สุดครับ หนึ่งหยดมันก็จะได้ประมาณนี้ เนื้อเจลจะมีความหนืดแบบนี้ ไม่มีสีและไม่มีกลิ่น พอใช้งานเสร็จอย่าลืมเช็ดทำความสะอาดด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเด็กและสัตว์เลี้ยงของเรา ถ้าบ้านใครมีมดเยอะ ใช้ครั้งเดียวอาจจะไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่ ต้องขยันหยอดเจลสักหน่อย เพราะกว่ามดมันจะเอาอาหารไปป้อนนางพญาของมัน มันต้องใช้เวลาครับ แต่รับรองได้เลยครับว่ามันเห็นผลจริง และนี่คือผลลัพธ์ของมัน ผมหยอดเจลทิ้งไว้ 1 วัน มันขึ้นออกมาตายเยอะขนาดนี้เลย ดีกว่ายาแบบฉีดซะอีก ใครที่มีปัญหามดกวนใจห้ามพลาดเลยครับ สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์สั่งซื้อเจลกำจัดมดแบบนี้ เอาไปทดลองใช้ได้เลย